การถ่ายนกเนี่ยจริงๆต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลาอย่างรอบนี้ถึงจะมาถูกเวลาแต่ผิดที่ก็เลยได้ภาพมีแต่กิ่งไม้บังเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆเก็บสะสมภาพไปเรื่อยๆกว่าจะได้สัก1นาทีที่จะเอามาลงคลิปให้ดูกันสำหรับเจ้านกตัวเหลืองสดที่เห็นนี่ก็คือนกจับแมลงตะโพกเหลืองเป็นนกอพยพผ่านไม่ได้อยู่กับเราในไทยตลอดทั้งปีนะพวกเขาจะหนีหนาวมาจากถิ่นผสมพันธุ์ทางแถบจีนเกาหลีบางส่วนก็มาจากญี่ปุ่นแล้วก็บินไกลหลายพันกิโลมาอาศัยอยู่ในบ้านเราอย่างที่ผมเจอทั้งที่บึงบรเพชรหรือสวนรถไฟในกรุงเทพอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่กับเรานานเพราะหลายตัวแค่แวะมาพักกินแมลงสะสมพลังงานแค่ไม่กี่วันแล้วก็จะบินต่อไปปลายทางที่หาข้อมูลได้คือคาบสมุทรมาลายูและสุมาตราเพราะแบบนี้แหละเราถึงไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆจะเจอเยอะๆก็แค่ช่วงปลายฝนราวเดือนกันยายนถึงตุลาคมแล้วก็ค่อยๆหายไปอีกรอบนึงก็คือช่วงใกล้ๆหน้าร้อนก็จะบินกลับก็สรุปคือเจอแค่ขาไปแล้วก็เจอขากลับอาหารของเขาก็จะเป็นแมลงตามต้นไม้เวลาจะหาดูก็ต้องแหงนหน้ามองตามกิ่งไม้ไปเรื่อยๆแหงนหายากมากๆ